ไว้ ทำไรวัยรุ่น
Nope.
ก็กราบสวัสดีวัยรุ่นอเมริกาทุกคนเลยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผม CAKE เช่นเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาดักตบ ไอ้พวกคนที่มันชอบปั๊มคิวนะ ปั๊มคิวในบอทไงปั๊มคิวคนที่สมัคร ID เล่นใหม่นะครับผม มันจะมีตีสองตีนี่แหละที่มันชอบมาปั๊มคิวอ่ะมันลง4คนอ่ะ วันนี้ผมก็จะมาตบนะวันนี้ ตึงนะตึงนะบอกไว้ก่อน บอกว่าตึงไว้ก่อนนะยังไม่ได้ยิงบอกตึงไว้ก่อน หาคนแป๊บ48 ตัวนะครับผม มันจะถึง20คิวไหมเนาะ ต้องลองครับผม เราก็จะเดินไปหาวัยรุ่นกันเลยนะครับ โอเค let's go เกมนี้มีวงชุบชีวิตด้วย ผมก็ลงมา 4-1 นะ ที่แน่ๆมันต้องเจอครับผมเจอตี้คน เจอแน่ๆครับผมไม่ต้องห่วง ไอ้พวกที่แบบแรงสูงๆแล้ว มาดักตบบอทนี่ไงนี่ไงยิงหัวแล้ว สกาเห็นป่ะเมื่อกี้เนี่ย skin โคตรเท่ เอฟเฟกต์ขึ้นอย่างนี้อ่ะ บอกเลยไม่ได้มีแค่บอทไม่ได้มีแค่ ID ไก่ๆนะครับผมนี่แหละมาละ แบบนี้สิมันจะค่อนข้างแบบสนุก ไม่ได้มาตบบอทไม่ได้มาตบไก่ rank gold นะครับบอกไว้ก่อน เขาเรียกว่าตบไก่ heroic ตบไก่ heroic ตบไก่ rank ไอ้ rank เหลืองอะ rank อะไรนะ rank อะไรนะอันเหลืองอะผมลืมละ อ๋อไอ้ rank Grand มาตบไก่ rank Grand
Okay.
พี่ก็รหัสไก่ๆมาเล่นนะไม่อยากจะโม้กูยังไม่ได้คิวสักตัวเลยเนี่ย จะฆ่าตายยกแมปอยู่แล้ว เอ้ย เล็งหัวทำไมมันดีดลงตัววะ GM ปรับศูนย์ใหม่เลยนะ เมื่อกี้ผมเล็งหัวใช่ปะทุกคนเห็นใช่ปะเล็งหัวนะเมื่อกี้เนี่ย สงสัย มันจะเป้ามันจะเคลื่อนนะผมว่า ตุกจังวะ เฮ้ยกระตุกมันเหี้ยอะไรเนี่ย ตายซะเด็กดอก เอ้ยทำไมมันกระตุกกระตุกวะใครโหลดใครเชื่อมไวไฟกูไปโหลดหนังโป๊วะ หัวแตกไปดิ เฮ้ยซ้ายมือ หัวแตกไปดิ แตกไป ไม่อยากจะโม้ครับผม ทำไงได้อะพูดไปแล้วอะ อย่าลืมนะอย่าลืมนะใครเข้ามาฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะ เฮ้ยช่องอื่น เขาไอ้ยิงหัว ช่องนี้ก็ยิงหัวเหมือนกันเห็นป่ะเมื่อกี้น่ะยิงแต่หัว ช่องอื่นไฮไลท์ยิงหัวไม่สนอะผม คนอื่นเขาเล่นเก่งไงแต่ผมมันระดับมือโปรไง เนี่ยดูก็รู้เนี่ยระดับมือโปรเขาเล่นเนี่ยดู เนี่ยเรียงเตอร์เลย ด่าไปดิ เรื่องเตอร์เลยเหี้ย ไม่ ถ้าแบบเป็น ไม่ใช่คนนะผมก็จะ ไม่ใช่คนโหดผมก็จะยิงแต่ตัวนะถ้าเป็นคนแบบ โหดๆผมก็จะยิงหัวนะแบบ เราโหดไง เราจะโหดกว่ามันไงถ้าแบบเรายิงไก่เราไม่ยิงหัวมันแบบเอ้ยโปมเดี๋ยวมันก็ร้องอีก ผมก็เลือกที่จะอัดตัวนะไม่ยิงหัว ไปพีคกันเลย หอนาฬิกาได้4คิวก็โอ้ยโดดมาทำอะไรเนี่ยขึ้นไปดิ สลิงบั๊กเหรอวะ เมื่อกี้เห็นไอ้ AK นะเมื่อกี้นะน่าจะใช่นะ สกากับ AK ใช่ปะ เฮ้ย ไอเด็กดอก อ่ะนี่ไง บอทไหมล่ะมึง ไอ้นี่ยิงคมไว้ หัวแตกไปดิ เฮ้ยทุกคนข้างล่างมีประเด็นว่ะ ผมต้องขอไป แจมหน่อยละ เฮ้ยมันเก็บของมันเก็บของ เอาลากขึ้นหัวไปดิ2 เมตร เอามายืนเล็งหัวอะไรล่ะแตกไปดิ อันนี้น่าจะตีคนนะอันนี้น่าจะตีคนนะ ท่านี้ กระทะล้วนๆเลยซ้ำเมื่อกี้ กระทะควยเลยคิงหรือเปล่าเนี่ย อีก2คนนั้นน่าจะเหลืออีก2คนนะ ผมต้องระวังนะผมจะมาตบนะไม่ใช่โดนเขาตบนะ เดี๋ยวผมต้อง วิ่งหาก่อน เพราะว่าอีก2ตัวมันน่าจะแยกกันแบบแยกกันตบไก่อะไรอย่างเงี้ย แบบเฮ้ยแบบแยกทีมละ2ไปตบไก่ดิไปปั๊มคิวดิอย่างเงี้ยเนี่ย เสียใจนะครับผมเจอพี่ไม่ได้ปั๊มนะบอกไว้ก่อนหยุดเลย จะปั๊มคิวเหรอ ปืนพกนี่กูเก็บมาทำอะไรวะเนี่ย อันนี้คือพี่ถือก็คือดาบเอสนะครับผม เนี่ยคาตานะเอสนะ สีขาวเลย เฮ้ย
น้องรอพี่แป๊บนิดเดียว
หรือเปล่าใช่หรือเปล่า เสียดำ เดี๋ยว เก็บของเพลินหัวแตกนะหัวแตกนะ ชูเป้า หัวแตกนะหัวแตกไปดิหมดตี้ไปดิ ไว้ สลับปืนทำไมวะเนี่ย ไว้ ไอ้นี่โปหลบกระสุนนี่ว่ะเฮ้ยมีคนดูผมด้วยไอ้ตีเมื่อกี้แน่ๆ เอาไป1ดอก จะปั๊มคิวเหรอจ๊ะ เฮ้ยนี่มันโปหลบกระสุนนี่ว่ะทุกคน สักเม็ดไหมล่ะแตกไปดิ10 คิวแล้วครับโอ้ยเยโอ้ยเย จุกรู easy เดี๋ยวมาเก็บของมันก่อน ไอ้นี่แขนจัดเว้ย ไอ้นี่มันกดมันไม่ยอมออกเลย แขนเหรอแขนเหรอ โดนสเต็ป ท่าไก่ไปหนึ่งทีสิ เฮ้ยของมันก็ฟูนะไอ้นี่แน่ๆเลย AK เมื่อกี้นะ เหลืออีกสักตี้ไหม ผมว่ามันไม่หมดแค่ตี้เดียวหรอก มันต้องมาอีกแหละ ขอ15คิวขึ้นนะได้ปะ ขอ15คิวขึ้นนะ ได้ปะได้ปะ ได้ปะ ได้ปะ ก็กูจะงัดหัวนั้นแหละสเต็ปกูไม่ถึง จบปะ จบปะ ศาสตร์ ไอ้เหี้ยนี่ไม่ออกเลยมันแค้นอะไรกูนักหนาเนี่ยกูจะเปิดโปรยิงหัวเนี่ย ออกไปดิเดี๋ยวแม่งรายงานกูอีก ไอวอลเล่นสักหน่อยละกันก็เหลือๆ13ลูก12ลูกอ่ะ กูจะเจอคนตอนไหนวะเนี่ยอย่าลืมนะใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่หน่อยนะ กดติดตามให้หน่อยเฮ้ยมือมึงจะหงิกเลยมึงกดติดตามเนี่ย มึงเห็นป่ะปุ่ม subscribe อยู่ข้างล่างอ่ะ มึงกดมือมึงจะหงิกเหรอถามนี่ ก็ฝากกดให้ด้วย ช่องอื่นเขาก็แรกๆเขาอย่างนี้แหละ ไม่อยากเปรียบอะ ช่องคนอื่นมันดังแล้วไง พี่ก็อันนี้จริงพี่ก็100 sub มานะแบบไม่ได้ทำมา10 ปีแล้วไม่ทำ YouTube มา10 ปีอันนี้จริงอ่ะพี่เป็นคนดังกว่าเพื่อนเลยนะก่อนวงการ YouTube แหละ ดังสุดในวงการ YouTube เลยอ่ะ แต่แบบพี่แบบถอนตัวแล้วแบบ มาสร้างรหัสใหม่ ของ YouTube ไงสร้าง UID ใหม่ ปั้นช่องมาอีก เดี๋ยวหาขับรถแดงหาคนแป๊บ โคตรสกอยเลยรถแดง ไปโพชินกเลยไป โพชินกนี่ผมยังไม่ไปนะ แถวนี้แม่งน่าจะไม่มีคน เอ้ยอีก4ตัวเอ้ย จะได้15คิวปะเนี่ย จะฆ่ากันตายนะเฮ้ยจะตายวงนะ skill ปากครับผม skill ปาก skill ปากกับ skill เล่นมันต่างกันครับน้อง ดูก็รู้ ว่าพี่เป็นแบบไหน ไอ้ขนเป็นไหนวะเฮ้ย ซ่อนอยู่ไหนเนี่ย ออกมาดิ ผมก็เริ่มสงสัยแล้วทุกคน ไอ้คาตานะเนี่ยมันฟันกับลมมันเสียงมันเป็นอย่างนี้เหรอ โคตรสมจริง หาคนยังไม่เจอเลย ไอ้เหี้ยนี่ก็ยังไม่ยอมออกอีกเนาะตายไปแล้วโอ้โหอด16โอ้ยอด15คิวเลยวะ อ่ะขอสัก13คิวแล้วกันไม่ได้15ขอ13ไป ฟันแม่งเนี่ยกว่าจะเจอคน วงเหลือแค่นี้แล้วมันหายไปไหนมันต้องวิ่งเข้าวงแล้ว ไอ้นี่สงสัยแค้นจัดไอ้นี่สงสัยแค้นจัดดูไม่ออกเลย สงสัยบอกว่าเอ้ยไอ้โปนี่ว่า ยิงหมดตี้เลยเมื่อกี้อ่ะ ไม่ได้ยิงตัวนะยิงหัวด้วย ไอ้วัวกวนตีนไปสักหน่อย นู่น ถามจริงจะรอให้วงบีบเหลือแค่ เท่ารูมดนี่เหรอเฮ้ยมันถึงจะเจอตัวเนี่ย ยิงเรียกเลย เนี่ยอยู่ที่โล่งๆด้วยเนี่ย หายากหาเย็นจังเลย โอ้เกินไปเพื่อนออกมาเถอะ มันจะเล่นซ่อนแอบกันไปถึงไหนเนี่ย เนี่ยอยู่ที่โล่งๆกันเนี่ย ผมว่าแม่งมันอยู่ บนผีหรือเปล่ามันกำลังลงมาหรือเปล่าวะ นะเอ้ยรถ ไอ้คนอย่างนี้คนอย่างนี้คน จอดอย่างนี้ไหมวะ เอ้ยว้าว โอ้ยว้าว กูจะไม่ยอมแตกเด็ดขาด เฮ้ยไอ้นี่วาร์ป วาร์ปเหรอวาร์ปเหรอ โอ้ถามจริงไม่ขึ้นหัวได้ไงด่าไปดิ อ๋อแตกไปดิ อ้าว อีกตัวล่ะเสียชีวิต12 คิว อ๋อ โอเค ก็ จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้ ใครดูผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ผมด้วยนะครับผม กด sub กับกดติดตามก็อันเดียวกันนั่นแหละกดไปเถอะ มือไม่หงิกหรอก สำหรับคลิปนี้ผมก็ใครดูจนจบก็ขอบคุณมากๆไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ